The Transporter ขนระห่ำไปบี้นรก ภาพยนตร์ปี 2002 แฟรงค์ มาร์ติน พนักงานส่งของผู้เคร่งครัดในกฎระเบียบของตนเอง ได้รับโจรปล้นธนาคารขับรถหลบหนีตำรวจอย่างคล่องแคล่ว เพื่อไปส่งถึงที่หมาย งานที่เขาทำเขาไม่เคยตั้งคำถามว่าขนอะไรหรือไปส่งให้ใคร เพราะงานส่วนใหญ่นั้นมักเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ระหว่างที่เขากำลังเดินทางไปส่งของชิ้นใหม่ รถได้ยางแตก เมื่อลงมาเปลี่ยนยางจึงได้เห็นว่าของที่นำไปส่งนั้นมันขยับได้ พอจอดแวะซื้อน้ำเขาจึงตัดสินใจละเมิดกฎและให้น้ำกับสินค้าที่นำไปส่ง เมื่อเปิดออกมาเธอคือไลสาวสวยที่ถูกจับมา เขานำเธอไปส่งให้ดาเลน เมื่อดาเลนจ่ายค่าจ้างเสร็จก็จ้างงานใหม่ทันที โดยให้นำกระเป๋าหนึ่งใบไปส่งยังที่แห่งหนึ่ง ระหว่างทางเขาแวะหาอะไรกิน พอเดินกลับถึงรถ รถก็ระเบิดใส่เขา แต่ดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก เขาจึงกลับไปยังที่เดิม และจัดการกับพวกที่เฝ้ายาม หลังจากนั้นก็ขโมยรถและขับหลบหนีออกมา เมื่อขับมาสักพักเขาจึงได้เห็นว่าไลแอบอยู่บนรถคันที่เขาขโมยมา พอมาถึงบ้านเขาก็ให้ข้าวเธอกิน จากนั้นก็ไปนอน ไลแอบค้นห้องของแฟรงค์จนรู้ว่าแฟรงค์เคยเป็นทหารมาก่อน รุ่งเช้าสารวัตรทาโคนี่มาหาแฟรงค์พร้อมกับป้ายทะเบียนรถที่ไฟไหม้ แฟรงค์บอกว่ารถถูกขโมยไป เมื่อสารวัตรกลับไปก็มี missile ยิงเข้ามาที่บ้านของแฟรงค์ เขาพาเธอหนีลงไปชั้นใต้ดิน และรีบลงไปในท่อระบายน้ำก่อนที่บ้านจะระเบิด เขาพาเธอดำน้ำไปยังบ้านอีกหลังหนึ่งของเขา แฟรงค์บ่นตัวเองที่ละเมิดกฎจนเป็นเรื่อง ไลจึงชดใช้ค่าเสียหายให้ หลังจากนั้นทั้งคู่ไปให้ปากคำที่โรงพัก พอสารวัตรออกไปนอกห้อง ไลแอบใช้คอมของสารวัตรค้นหาข้อมูลของดาเลน เมื่อทั้งสองกลับไปแล้ว สารวัตรก็ได้เห็นข้อมูลของดาเลนที่หน้าคอม และบอกขอบใจ ฝั่งไลเธออยากให้แฟรงค์ไปล้างแค้น แต่แฟรงค์ต้องการหนีและสร้างตัวตนใหม่ เธอจึงเล่าเรื่องที่ดาเลนค้ามนุษย์ และมีเรือที่บรรทุกคนกว่า 400 คนลักลอบเข้ามาที่ประเทศนี้ รวมถึงครอบครัวของเธอด้วย ดาเลนที่มาถึงห้องทำงานก็ถูกแฟรงค์ดักเล่นงาน ขณะคุยกันพ่อของไลก็เข้ามา แฟรงค์จึงรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วไลเป็นลูกของควายหุ้นส่วนค้ามนุษย์ของดาเลน เธอพยายามหยุดสิ่งที่พ่อเธอทำ และเมื่อแฟรงค์กำลังจะถูกยิง สารวัตรก็มาถึงพอดี ดาเลนจึงใช้ปืนทุบหัวแฟรงค์จนสลบ และบอกสารวัตรว่าแฟรงค์บุกเข้ามาและจับลูกสาวควายเป็นตัวประกัน สารวัตรจึงรับตัวแฟรงค์ออกมา และจับไปขังคุก เมื่อแฟรงค์ตื่นขึ้นมาก็เล่าความจริงให้สารวัตรฟัง สารวัตรอยากจะช่วย แต่ถ้าทำตามขั้นตอนตำรวจคงไม่ทันการ จึงให้แฟรงค์จับตัวเองเป็นตัวประกันเพื่อหนีออกไป แฟรงค์ลอบเข้ามาที่ท่าเรือ เมื่อควายกำลังจะพาตัวดาเลนขึ้นรถ ก็มีเสียงปืนดังขึ้น เป็นเสียงของแฟรงค์ที่จัดการลูกน้องของดาเลน ดาเลนจึงรีบพาตู้คอนเทนเนอร์หนีออกไป แฟรงค์ที่จัดการลูกน้องของดาเลนเสร็จแล้วก็ตามดาเลนไป ระหว่างทางรถเสียจึงทำการจี้เครื่องบินและบินตามดาเลนมา แฟรงค์โดดร่มลงบนตู้คอนเทนเนอร์และจัดการดาเลนพร้อมกับยึดรถมาได้ แต่ก็โดนควายหยุดไว้ก่อน เมื่อควายจะยิงแฟรงค์ไลก็เข้ามาช่วยโดยการยิงพ่อของเธอ ขณะที่ไลกำลังร้องไห้ สารวัตรก็มาถึงพอดี สารวัตรกล่าวขอบคุณแฟรงค์และช่วยคนในตู้คอนเทนเนอร์ออกมา และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ The Transporter ขนระห่ำไปบี้นรก หากชื่นชอบการสปอยของเราสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง JUSSPOIL ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ